หลงเข้ามาในดงบอนสีอีกแล้วค่ะทุกคน ของสวยๆงามๆ นี่ เยอะแยะมากมายเลยจ้ะ สนใจสอบถามได้เด้อ โอ้ อันนี้แพงหรือว่าด่างป้าย สวยงามมีเสน่ห์นะคะ สวยงามมีเสน่ห์ทุกต้น นี่น้องคืออะไร ฝั่งนู้นก็มีเด้อ ฝั่งนู้นก็มีนะคะทุกคน ดูดูฟอร์มนี้ โอ้อลังการมาก อันนี้ยังไม่ได้แยกนะคะทุกคน ราคาหลักสิบนะคะ ใครสนใจสอบถามได้เด้อ ใครที่สนใจสอบถามได้นะจ๊ะ ดูตะกร้านี้ ดูกล่องนี้สักก่อน อันนี้น้องไม่ได้อยู่ในตู้นะคะ แดดร้อยฝนร้อยนะจ๊ะ เอาไปแล้วเลี้ยงง่ายแข็งแรง ฝั่งนู้น เห็นไหม สวยๆ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ดู นี่ อันนี้เป็นกวัก ดูความด่างของเขา ดูใบนี้ทุกคน สวยมาก สวยงาม อันนี้ใครไม่ชอบไม่เข้าใจนะจ๊ะ เจ้าของช่อง Kuttiya Channel ชอบยังไง ชอบแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นเทพสายรุ้ง เฮ้ย เห็นแล้วใจละลาย ใครชอบยกมือขึ้นจ้า ราคาหลักสิบนะจ๊ะทุกคน ดู ดูฟอร์มนี้ ใครสนใจสอบถามได้นะจ๊ะ